สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง คำคู่ความ Podcast โดยกลุ่มนิติวิชาการ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้เสนอตอน ความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรศุทธิ์ ขอพ่วงกลาง ให้เกียรติรับเชิญเป็นวิทยากร สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้พวกเราอยากจะรบกวนให้อาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในเรื่องของความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนค่ะ
ครับ ก็มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นมาตราในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรานี้บัญญัติว่าการใด มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัย หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมดีของประชาชน การนั้นเป็นโมฆะนะครับ มาตราเนี้ยจริงๆเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะครับของสิ่งที่เราเรียกว่าหลักอิสระในทางแพ่งนะครับ เพราะว่า กฎหมายเนี่ยจะรับรองเสรีภาพหรือว่าอิสระของเรานะครับ ว่าเราจะทำ ในทางกฎหมายเราก็เรียกว่าทำนิติกรรมอะไรก็ได้นะครับ การในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยในทางกฎหมายก็คือนิติกรรมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามกฎหมายก็เข้ามาแทรกแซงนะครับ โดยการควบคุมกำหนด การทำนิติกรรมบางอย่างนะครับ มาตรา หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยก็เป็น ข้อยกเว้นกรณีหนึ่งนะครับ ที่กฎหมายเข้ามาแทรกแซง สิ่งที่กฎหมายเข้ามาแทรกแซงก็คือกฎหมายเข้ามาควบคุมว่า นิติกรรมที่เราทำเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายไม่ได้นะครับ เป็นการพ้นวิสัยไม่ได้ หรือว่าเป็นการขัดความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นที่เราอยากจะถามอาจารย์อาจจะจำกัดอยู่แค่เรื่องขัดความสงบเรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ว่าจริงๆอาจจะต้องมีความจำเป็นพูดถึงเรื่องต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะขอไม่พูดถึงเรื่องพ้นวิสัยละกันนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายเนี่ยจริงๆเวลาเวลาเราตีความเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอะไรก็ตามที่ขัดกฎหมายนะครับ จะถือว่ามีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายนะครับ ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายแปลว่ากฎหมายเนี่ยไม่ประสงค์จะให้นิติกรรมนั้นเกิดขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราถึงจะเรียกว่าเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย ก็คือตีความค่อนข้างเคร่งครัดพอสมควร แต่ว่าตัวอย่างในที่ที่ยกกันนะครับในตำราเนี่ยก็ก็จะเข้าใจได้ง่าย อย่างเช่น ถ้ามีการทำสัญญาจ้างนะครับให้ผู้รับจ้างเนี่ยไปฆ่าผู้อื่น ไปลักทรัพย์ ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น อันนี้มันเห็นได้ชัดว่าการที่คุณไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น ไปฆ่าผู้อื่น ไปลักทรัพย์ผู้อื่น มันผิดกฎหมายอาญาใช่ไหมแล้วก็กฎหมายก็ไม่ประสงค์จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นกรณีที่ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายแน่นอน และในตัวมันเองเนี่ยมันก็ขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอาจารย์จะอธิบายต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันมีกรณีบางบางอย่างที่มันอาจจะผิดกฎหมายนะ แต่ว่ามันไม่ใช่การต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สมมติเราใช้บริการ Grab Car ถามว่า Grab Car ผิดกฎหมายไหม Grab Car ผิดกฎหมายนะ เพราะว่าผู้ขับอ่ะเขาไม่ไม่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ เขาไม่ได้เรียกเก็บอัตราค่าโดยสารตามที่ขนส่งกำหนด แต่ว่าไม่ได้แปลว่าสัญญาใช้บริการ Grab Car เนี่ยเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย ทำไมไม่ใช่เพราะว่า กฎหมายลงโทษเฉพาะผู้ขับไม่ได้ลงโทษผู้ใช้บริการเพราะฉะนั้นเราตีความได้ว่ากรณีแบบนี้กฎหมายไม่ได้ถึงกับประสงค์จะห้ามชัดแจ้งไม่ให้นิติกรรมเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามมันก็มีประเด็นให้คิดต่อนะว่าโอเคมันอาจจะไม่ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายแต่มันขัดความสงบหรือมันขัดศีลธรรมหรือไม่เพราะว่านิติกรรมที่จะตกเป็นโมฆะเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเข้าทุกกรณีนะครับมันเข้าแค่กรณีเดียวก็ได้อย่างเช่นมันอาจจะไม่ได้ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายแต่ถ้ามันขัดความสงบเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นโมฆะได้เช่นกันอ่านี่เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดกันประเด็นของความสงบเรียบร้อยแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนแล้วกันนะครับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ยถามว่ามันเป็นคนละกรณีกันใช่ไหมนะครับหรือว่ามันเป็นกรณีเดียวกันอาจารย์อธิบายอย่างนี้แล้วกันถ้าเราอ่านจากคำในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะพบว่ากฎหมายวางไว้สามกรณีหลักนะครับก็คือต้องห้ามใช้กฎหมายที่อาจารย์อธิบายไปใช่ไหมพ้นวิสัยเนี่ยเป็นกรณีที่สองกรณีที่สามคือขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนถ้าจะพูดง่ายๆก็คือกรณีที่สามอ่ะมันแยกได้อีกสองกรณีย่อยก็คือ สามจุดหนึ่ง เป็นเรื่องความสงบเรียบร้อย สามจุดสอง เป็นเรื่องศีลธรรมอันดีของประชาชนซึ่งมันอาจจะเข้าแค่เรื่องความสงบเรียบร้อยอย่างเดียวก็ได้นะหรือมันอาจจะเข้าแค่เรื่องศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างเดียวก็ได้หรือมันอาจจะเข้าทั้งสองกรณีเลยก็ได้นะครับซึ่งเราก็ต้องมาวินิจฉัยกันต่อไป สำหรับคำอธิบายนะครับว่าความสงบเรียบร้อยของประชาชนคืออะไรนะครับแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนคืออะไรอาจจะอธิบายได้ประมาณนี้นะครับความสงบเรียบร้อยของประชาชนก็คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประโยชน์หรือว่าความสงบสุขความปลอดภัยของประชาชนโดยรวมของของรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่แค่ของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะเจาะจงนะครับอย่างเช่นความสงบเรียบร้อยของ ทางด้านการเมืองการปกครองทางวิชาชีพทางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าสถาบันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เรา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 อธิบายได้ว่าเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อยนะครับศีลธรรมนี้ของประชาชนถ้าถ้าเราดูจากชื่อของมันใช่ไหมศีลธรรมเนี่ยมันมันสื่อว่ามันมีความเกี่ยวพันกับมาตรฐานทางคุณค่าของสังคมก็คือบางบางทีมันอาจจะมีความเกี่ยวพันกับความเชื่อทางศาสนาประมาณนั้นแหละนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าหลักศาสนาทุกอย่างจะเป็นศีลธรรมอันดีของประชาชนนะมันก็ต้องแยกกันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าหลักความเชื่อบางอย่างที่อาจจะถูกพัฒนามาจากความเชื่อในทางศาสนานะครับหรือว่าอาจจะเป็นความเชื่อของคนในสังคมที่แบบกลายมาเป็นจารีตเป็นอะไรเงี้ยนะครับจารีตประเพณีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ใช้วัดคุณค่าในทางสังคมนะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามยุคสมัย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะความสงบเรียบร้อยกับศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวกันซะทีเดียวนะครับไม่ใช่สิ่งเดียวกันซะทีเดียวมันมันสามารถแยกได้เพียงแต่ว่ามันมีบางกรณีเท่านั้นเองที่มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องความสงบเรียบร้อยหรือเป็นเรื่องศีลธรรมอันดีของประชาชนไปด้วยนะครับอย่างเช่นอ่าถ้าเราเราไปอ่านพวกตำราครอบครัวนะครับเขาจะอธิบายว่าการจดทะเบียนสมรสซ้อนเนี่ยเป็นโมฆะถามว่าการจดทะเบียนสมรสซ้อนเนี่ยมันขัดความสงบเรียบร้อยไหมอันนี้ก็ขัดใช่ไหมนะมันขัดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นการทำลายสถาบันครอบครัวถามว่ามันขัดศีลธรรมอันดีของประชาชนไหมมันก็น่าจะขัดใช่ไหมนะครับเพราะว่าถ้าเรายอมให้คนจดทะเบียนสมรสซ้อนได้ก็แบบว่าก็ยอมให้คนแบบนอกใจ คู่สมรสของตัวเองได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องสมรสซ้อนเนี่ยก็อาจจะเข้าทั้งเรื่องศีลธรรมอันดีของประชาชนแล้วก็ความสงบเรียบร้อยหรืออ่ะถ้ากลับไปตัวอย่างก่อนหน้าที่อาจารย์ยกถ้าคุณจ้างคนไปฆ่าผู้อื่นจ้างคนไปรับลักทรัพย์นะครับอันนี้จริงๆมันทั้งต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายทั้งขัดความสงบด้วยแล้วก็ขัดศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วยอันนี้เข้าหมดเลยแต่ว่าเวลาศาลตัดสินคดีเนี่ยศาลน่ะไม่ได้แยกระหว่างความสงบเรียบร้อยกับศีลธรรมอันดีของประชาชนอย่างที่บอกสมมุติเรามองว่าในมาตราหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมันมีสามกรณีด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็ความสงบเรียบร้อยเนี่ยคือ สามจุดหนึ่ง ศีลธรรมอันดีของประชาชนคือ สามจุดสอง ศาลก็จะพูดรวมๆไปเลยอะว่าสิ่งเนี่ยที่คู่กรณีในคดีทำเนี่ยเป็นกรณีที่ขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนศาลไม่ได้ฟันธงว่ามันมันเป็นเรื่องแค่ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือทั้งสองอย่างนะครับคือศาลจะพูดไปเลยตามถ้อยคำในมาตราหนึ่งห้าศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านเราก็อาจจะต้องพิจารณาเองนะนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะศาลมองว่ามันทั้งขัดความสงบเรียบร้อยไหมหรือว่าขัดศีลธรรมอันดีของประชาชนไหมอาจารย์จะลองยกตัวอย่างคดีแล้วกันนะครับอย่างเช่นก็เคยมีคดีที่กู้ยืมเงินกันแล้วก็ผู้กู้เนี่ยเขามีความมุ่งหมายก็คือจะเอาเงินเนี่ยไปยัดใต้โต๊ะเพื่อให้ใครสักคนสอบผ่านก็คือเป็นการสอบเข้ารับราชการแล้วก็ผู้ให้กู้ก็รู้ด้วยนะการกู้เงินในตัวมันเองเนี่ยมันไม่ใช่การต้องห้ามชัดเจนโดยกฎหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางตกเป็นโมฆะเพราะเป็นการต้องห้ามชัดเจนโดยกฎหมาย แต่ศาลมองว่ากรณีแบบเนี้ยมันเป็นการขัดความสงบเรียบร้อย นะครับหรือศีลธรรมศีลธรรมอันดีของประชาชนเพราะว่ามันเหมือนเป็นการส่งเสริมให้คนไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือแทนที่จะได้แทนที่จะใช้ความรู้ความสามารถในการสอบเข้าทำงานก็กลายเป็นว่าคุณยื่นเงินให้เขาแล้วก็คุณก็ได้รับคัดเลือกเข้าไปทำงานกับอีกคดีหนึ่งนะครับก็คือเป็นกรณีที่ลูกความไปจ้างทนายก็คือจริงๆมีการตกลงกันจ่ายค่าจ้างตามปกติเลยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับลูกความไปตกลงเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าคุณทำให้ฉันชนะคดีได้นะนะครับอันนี้เป็นคดีมรดกแล้วก็ได้เงินเกินถ้าอาจารย์จำตัวเลขไม่ผิดคือได้เกินแปดสิบล้านฉันจะให้เงินคุณเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่มันเกินแปดสิบล้านกรณีเนี้ยข้อตกลงที่มันมีเพิ่มเติมเนี่ยมันไม่ใช่การต้องห้ามชัดเจนโดยกฎหมายนะครับเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายเขียนห้ามนะครับแต่ศาลก็บอกว่ามันเป็นข้อตกลงที่ขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนถามว่าทำไมมันขัดมันขัดเพราะว่ามันเหมือนเป็นการไปส่งเสริมให้ทนายความเนี่ยทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองชนะคดีคือบทบาทของทนายความเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ลูกความชนะคดีโดยใช้วิธีใดก็ได้นะคือเขาต้องว่าความไปตามหลักฐานใช่ไหมครับหรือว่าไปสู้กันในแง่ของของหลักกฎหมายของการตีความกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าคือคือศาลคงมองว่าถ้าเรายอมให้ทำอย่างนี้ได้แปลว่าทนายความก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองชนะคดีใช่ไหมเพราะว่าการที่ตัวเองชนะคดีมันจะมีผลกับเงินที่ตัวเองจะได้เพิ่มนะครับอาจจะแบบไปสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือว่าไปติดสินบนคนตัดสินคดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกรณีที่ขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมดีของประชาชนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกศาลก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องขัดความสงบเรียบร้อยอย่างเดียวโดยไม่ได้เกี่ยวกับศีลธรรมดีของประชาชนไหมนะครับศาลก็ไม่ได้บอกนะนะครับศาลก็จะใช้คำรวมๆกันไปเลยก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของคดีนะครับมี คำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ค่ะอาจารย์สงสัยในกรณีที่ว่า พวกเราในฐานะนักศึกษากฎหมายแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่อาจได้มีโอกาสได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเกี่ยวกับ ความสงบเรียบร้อยแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ย คำถามคือพวกเราจะสามารถแยกได้อย่างไรว่ากรณีตามคำพิพากษาใดเป็นกรณีที่ขัดกับความสงบเรียบร้อยแล้วก็กรณีใดเป็นการที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน เพราะว่า ในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยบางครั้งท่านก็ไม่ได้แยกให้เราอย่างชัดเจนว่าเป็นกรณีใดอะค่ะอาจารย์
อ่าก็คือเราก็ต้องกลับไปที่อาจจะอธิบายมาก่อนหน้านี้นะครับว่าสมมติถ้ามันเป็นเรื่องที่แค่เกี่ยวกับความสงบสุขของสังคมในภาพรวมนะครับอย่างพวก การเมืองการปกครองเศรษฐกิจสถาบันครอบครัว อย่างเงี้ยอันนี้เป็นสถาบันครอบครัวอาจจะอาจจะแยกออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกวิชาชีพเศรษฐกิจอันนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องความสงบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันมันขัดกับความสงบด้วยแต่ว่าในตัวมันเองเนี่ยมันมันมีคุณค่าบางอย่างในทางสังคมอยู่หรือว่ามันมี ความสัมพันธ์กับความเชื่อของคนในสังคมที่พัฒนามาจากศีลธรรมหรือว่าจารีตอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นเรื่องสถาบันครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็อะไรที่ที่อาจจะขัด ทั้งเอ่อหมายถึงว่าในประเด็นของสถาบันครอบครัวอย่างเงี้ยอาจจะขัดทั้งเรื่องความสงบเรียบร้อยแล้วก็ศีลธรรมของประชาชนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นหน้าที่ของนักกฎหมายนั่นแหละนะครับที่ที่ต้องมาแยกแยะนะครับว่าหมายถึงว่าถ้าเราอยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อยหรือว่าศีลธรรมดีของประชาชนหรือว่าแค่ เอ่ออย่างหนึ่งอย่างใดหรือทั้งสองอย่างนะครับก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องแยกแยะนะครับเพราะว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยศาลก็อาจจะไม่ได้บอกชัดเจนนะอ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะขอยกตัวอย่างคดีเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับก็จะขอยกตัวอย่างคดีที่อาจจะไม่ใช่เรื่องต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายนะครับก็คือไม่ได้มีกฎหมายเขียนห้ามชัดเจนแต่ว่า นักกฎหมายเนี่ยน่าจะตีความว่าเป็นกรณีที่ขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสัญญาซื้อขายเลือดอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะมีโรงพยาบาลไปทำสัญญาซื้อขายเลือดอันเนี้ยไม่มีกฎหมายห้ามนะนะครับคือไม่มีกฎหมายเขียนห้ามว่าคุณห้ามซื้อขายเลือดนะครับแต่นักกฎหมายเนี่ยหรือคนในสังคมเนี่ยน่าจะมองว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำใช่ไหมครับมันมันเป็นสิ่งที่กระทบความสงบสุข ของคนในสังคมนะครับทำไมมันถึงกระทบเพราะว่าจริงๆถ้าไปย้อนดูในอดีตเนี่ยจริงๆอ่ะในอดีตเนี่ย การซื้อขายเลือดอ่ะทำได้นะนะครับอาจจะก่อนปี สองพันห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยการซื้อขายเลือดนะเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับแต่ว่าตอนหลังทางสภากาชาดไทยเขาก็รณรงค์นะครับให้คนบริจาคเลือดเพราะอะไรเพราะว่าพอการซื้อขายเลือดมันทำได้เนี่ยแปลว่าคนที่จะเข้าถึงเลือดอ่ะคือต้องมีเงินใช่ไหมครับคือไม่งั้นอ่ะคุณก็ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ไม่ไม่ได้เลือดเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นบริจาคเพราะฉะนั้นมันก็วิธีคิดของคนในสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับตอนหลังคนก็ไม่นิยมซื้อขายเลือดแล้วก็บริจาคอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรื่องความสงบเรียบร้อยเรื่องศีลธรรมของประชาชนเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับเรื่องซื้อขายเลือดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าในอดีตนะมันเคยเป็นสิ่งที่ทำได้แต่ปัจจุบันนะไม่น่าจะทำได้ปัจจุบันเราแทบจะไม่เห็นใครซื้อขายเลือดเลยใช่ไหมนะครับมันมีแต่การบริจาคเลือดเพราะฉะนั้นการซื้อขายเลือดเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายเขียนห้ามนะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามชัดเจนโดยกฎหมายนะครับแต่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ ขัดความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเรายอมให้มีการซื้อขายเลือดได้คนจะลังเลละในการบริจาคเลือดใช่ไหมนะครับเพราะว่าบริจาคเลือดไม่ได้อะไรตอบแทนไปขายเนี่ยเออได้เงินตอบแทนก็ไปขายดีกว่านะครับก็เท่ากับว่าถ้าคนไม่มีเงินใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้รับเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้น่าจะตีความได้ว่าเป็นเรื่องที่ขัดความสงบเรียบร้อยนะครับแต่ถามว่ามันขัดศีลธรรมไหมอันนี้อันนี้ก็น่าคิดนะนะครับอันนี้อาจารย์เปิดช่องให้ผู้ฟังลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าการซื้อขายเลือดเนี่ยมันน่าจะขัดความสงบเรียบร้อยแน่ๆแหละแต่ว่ามันขัดศีลธรรมอันดีของประชาชนไหมนะครับแต่ถ้าสมมุติมันเป็นคดีแล้วศาลก็จะพูดรวมๆไปเลยนะครับว่าสัญญาซื้อขายเลือดเป็นกรณีขัดความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ